อันดับแรก โปะกีวีครับ โปะให้ทั่วรองเท้า โปะไม่ต้องหนามากครับ ต่อมาก็ลนไฟครับ ลนให้ทั่วเลยครับ ลนไฟเสร็จ ทิ้งรองเท้าไว้ประมาณ 5-10 นาทีครับ ทิ้งไว้แล้วก็ เอาสำลีมาบน เอาสำลีโปะกีวีมาบนครับ วนเรื่อยๆนะครับ รอบสองรอบสามรอบแล้วแต่ครับ แป๊บเดียวก็ขึ้นครับ เนี่ยครับเริ่มขึ้นแล้วครับ วนในทั่วรองเท้านะครับ วนไปเรื่อยครับใจเย็นครับขัดรองเท้า เรื่อยๆครับ พอวนเสร็จแล้วเราก็มาวนน้ำต่อครับ วนไปเรื่อยครับวนใจเย็นๆครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่คือผมวนเสร็จแล้วนะครับ ข้างหนึ่ง ถ่ายให้ดูก่อนครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการขัดรองเท้าของผม ยางผมก็ขัดนะครับ นี่ครับประมาณนี้